<laughs> I've given it water.
ต้นไม้หญ้าเหี่ยวเพื่อนๆ จอยบอกว่า
I think I might have to do that.
นอน What is it?
The car tractor sign.
You need to paint.
I have to put something on, yeah, like the chair.
Polish. Yeah, they call
Polish,
yeah, on the wood, mom.
yeah,
What is it?
yeah,
Protect water, everything.
yeah,
What they call?
That like varnish. Like.
Yeah, varnish, yeah. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จอยมาบ้านย่าจ้ะนะ ไปเที่ยวที่วิบี แล้วก็กลับมาก็เตลิดมาบ้านย่าก็ ตอนนี้จอยก็ให้แอนดี้คุยกับย่าไปจ้ะนะ ให้แอนดี้คุยกับย่านั่งคุยกับย่า จอยก็นั่งคุยกับย่าแล้ว แต่ว่าจอยจะเดินมาเขาแกบอกว่าให้จอยมาดูสวนหลังบ้านว่า คนที่ว่าย่าจ้างมาตัดหญ้าจ้ะนะ ว่าเขาตัดดีไหมอะไรเงี้ย อยากให้เรามาเดินสำรวจดู พูดง่ายๆถ้าอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยย่าก็อยากให้เห็นนะเนาะ เดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดูจ้ะ อันนี้ก็ย่าก็จ้างคนมาตัดหญ้านะ เขาก็ทำดีอยู่จ้ะนะ ทำดีอยู่ตัดกิ่งไม้ให้ย่าเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าย่าจ้างเขาเดือนละเท่าไหร่ จอยไม่รู้นะ จอยไม่เคยไปซัก เพื่อนๆ จอยไม่เคยไปซักไปถามเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง ค่าจ้างอะไรเงี้ย ต้องจ่ายไปเท่าไหร่ไม่เคยถามย่า อันนี้ดอกโบตันจะพันสีชมพู สวยนะ นี่ ข้างบ้านเขาก็ตัดหญ้าจ้ะแกบอกให้จอยมาดูนี่ แกซื้อไม้อะจ้ะนะ ซื้อไม่ใช่ซื้อไม้ ซื้อม้านั่ง ม้านั่งอะเนาะ เก้าอี้ ไม่ใช่เก้าอี้ มันม้านั่งอะ แต่แกมาวางติดอยู่กับต้นที่ว่าผึ้งตอมด้วยเพื่อนๆเอ้ย นี่ ดอกอันนี้หอมๆ เดี๋ยวดูสิ เสียงเขาตัดหญ้าจะหนวกหูหน่อย ดังหน่อย หอมมากเพื่อนๆ จะหอมละมุนละมุนน่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย หอมหอม ไม่รู้ชื่อต้นอะไร เนี่ย หอมมากเลยนะ ผึ้ง เกือบไปเลยเพื่อนๆ ไอ้ผึ้งอยู่ตรงนั้นน่ะ หอมมาก หอมยังก็กลิ่นดอกมะลิอ่อนๆนะจ๊ะ หอม หอมมาก เป็นดอกไม้ที่หอมหอม ถ้าเราเดินอยู่ฝั่งหลังบ้านอย่างเงี้ย นะ ฝั่งเอ็นข้างบ้าน อันนี้หลังบ้านนะ ข้างๆบ้านตรงนั้นน่ะ ลมพัดมาทีนึง โอ้โห หอมมากเพื่อนๆ หอมจริงๆ เนี่ยจ้ะนะ ส่วนหลังบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ ดอกไม้ ย่าก็ชอบดอกไม้ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ชอบปลูกอะไรประมาณนี้นะ เขาไม่ชอบอะไรที่แบบเป็นสัดเป็นส่วนอะไรแบบมากมาย เขาชอบแบบนี้ ต้นกล้วยแกไม่ได้รดน้ำ แกมันอยู่ในนั้นน่ะบอกให้แกตัด ไอ้นี่แกไม่ตัดไง เนี่ยบอกให้แกตัด แกไม่ตัดน้ำแกก็ไม่ได้ลด มันก็เลยที่ไม่ค่อยเจริญเติบโต แกไปซื้ออันนี้มาอีกอะ น้ำพุ จ้ะ นะสวนหลังบ้าน หญ้าก็เข้ามาตัดแล้วแหละแต่ว่าก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ให้หญ้ามันเขียวจ้ะ ให้หญ้ากลายเป็นสีเขียวเพราะว่าตอนนี้หญ้ามันกลายเป็นสีเหลืองอะน้ำเยอะเกินไปฝนตกบ่อย อันนี้เขาก็มาทำอันนี้ให้หญ้าเนี่ย เขาท่าดีอยู่ ย่าบอกชมเขาอยู่ว่าเขาทำดีทำดีก็ทำดีจริงๆแหละ นี่ทำดี ดูดีอยู่จ้ะ ไปดูเห็ดด้วยเห็ดที่จอยเอามาใส่ใน ถังตรงเนี้ยเพื่อนๆจอยมาใส่ในตรงเนี้ยไว้เขายังไม่ขึ้นหรอกนะยังไม่ถึงหน้าเขา ก็ยังไม่มีอะไรที่จะขึ้น ไอ้นี่ตรงนี้ก็คือว่า ตรงที่ว่าเห็ดมันขึ้นตอนนั้นเนาะ นี่มันไม่ขึ้นแล้วล่ะจ้ะ ตอนเนี้ยเขาไม่ขึ้นแล้วแหละ หมดไปละ เนี่ย หมดไปละ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง เขาตัดเขาก็มาไว้ตรงนี้ เขาก็มาไว้ให้ย่าเอา เศษหญ้ามาไว้ทำให้ย่าไว้ไอ้นี่เพื่อนๆ เอาไว้ทำปุ๋ยทำคอนพอตทำอะไรอย่างเงี้ย ไปเดินไปตรงนี้กันต่อ คือคนที่ว่าจ้างมาทำสวนนะเขาก็มาทำในนี้ด้วยจ้ะ นะมาถากหญ้า อะไรอย่างเงี้ยตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้สวนนี่ไม่ใช่ของรัฐบาลนะเพื่อนๆนะ ของส่วนบุคคลจ้ะไปเจ้าของพื้นที่นี่ก็คือย่าจอยเนี่ยแหละจ้ะไม่ใช่ของรัฐบาลทั้งนั้นนะจ้ะ เจ้าของพื้นที่สวนที่มองเห็นในเนี้ย 6-7 ไร่เนี่ย คือของย่าจ้ะไม่ใช่ของรัฐบาล บางคนก็ถามว่าของรัฐบาลเหรอจอยก็ได้บอกทุกคลิปบอกไม่ใช่นะบอกของครอบครัวของครอบครัวก็หมายถึงของพวกเรานี่แหละจ้ะของพวกย่านี่แหละ ของแอนดี้ของ พี่สาวแอนดี้ของคนภายในครอบครัวนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ทางจะเมื่อก่อนน่ะจะมีรถไอ้นี่ไง ตอนปู่มีชีวิตอยู่จะมีรถไถเนาะไว้ลากฟืนแล้วก็รถจิ๊บอะจ้ะนะรถจิ๊บเก่าๆสักคันเอาไว้ลากไม้ลากฟืนอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีเบรกไง ปู่ขับได้คนเดียวคันนั้นน่ะย่าขับไม่ได้ชนต้นไม้พอดีเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะยาวไปนู่น ไกล แต่จอยจะมาตรงนี้ ย่าบอกว่าย่าสั่งคนนั้นไว้ว่า อย่ามาตัด เห็ดจอย เห็ดจอยด้วยฮะ อย่ามาตัดเห็ด ของที่ว่าของจอยนี่แหละ คนอื่นเขาไม่กินนะมีแต่จอยกินนะ คนอื่นเขาไม่กินหรอก เรากิน นี่ไงไม่มีหรอกจ้ะนี่หมดละนี่ ตัดไปเขาก็อย่างเงี้ย นะไม่มีละหมดถึงหน้าเขาละ หมดหน้าหมดอะไรเขาละ ก็รอปีหน้าอย่างเดียวจ้ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นป่ารกดอกไม้ไม่มีหรอก เป็นป่ารก ป่ารกแต่ตอนนี้ดอกมงดอกไม้อะไรไม่มีอะ ป่าอย่างเดียวอะ <laughs> ย่าแกไม่ให้มาด้วยหรอกให้แกคุยกับลูกแกอยู่คือ เห็ดอย่างอื่นจะไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ นะเห็ดอย่างอื่นไม่เห็นเห็นแต่เห็ด ปีกนกนี่แหละ เห็ดอย่างอื่นไม่เห็นจ้ะนะเห็ดพุ่งเห็ดพึ่งเห็ดอย่างอื่นจะไม่มี ในป่านี้จะไม่มีจ้ะ ส่วนใหญ่ตั้งแต่จอยมาอยู่นี่ จะ20 ปีนี่ก็จะมีแต่เห็ด ไอ้เนี่ยเห็ดปีกนกอะ แต่จอยไม่เคยไปเก็บไปกินไงสมัยก่อนอะ เพราะว่าสมัยก่อนพ่อปู่ดูแลพ่อปู่ไม่ให้เก็บ แกห่วง <laughs> แกรักธรรมชาติแกห่วงเพื่อนๆ แกไม่ให้เก็บ แต่ทีนี้พ่อปู่จากไปละพ่อปู่แกเสียชีวิตละ แกเสียมาได้ประมาณ3-4 ปีแล้วจ้ะนะ ย่าเขาก็อนุญาตให้จอยเก็บไง แม่ย่าจอยเขาก็แบบเออเกก็เก็บสิอย่างเงี้ย เก็บแต่ว่ามันก็ขึ้นทุกปีอยู่แล้วย่าเขาเห็นมันขึ้นทุกปีมันร่วงเน่าทุกปีอยู่แล้วเพื่อน มันเคยขึ้นมันก็ขึ้นอ่ะ แกไม่ห่วงแกให้จอยเก็บ ไปจ้ะไป เดินขึ้นไป เดิน ขึ้นเดินลงงี้แหละจ้ะ ตอนเด็กๆ พวกลูกๆจอยกับหลานชายก็ ย่าเอามาเลี้ยงเนาะหลาน5 คนเนาะสมัยก่อน ผู้หญิงก็น้องแอนน้องไม้แล้วก็หลานชายก็อเล็ก แม็กรีออน เขาก็จะมาเล่นกันในนี้แหละย่าจะให้วิ่งเล่นตามป่าอย่างเงี้ยจ้ะนะให้รู้จักธรรมชาติ ให้รู้จักกับแมลงให้รู้จักกับพืชพันธุ์ต้นไม้ Hi you right?
Hello.
What you doing?
I'm looking for some arrows.
เพื่อนบ้านจ้ะนะ เพื่อนบ้าน เขาก็ดูแลบ้านให้ย่ายามย่าไม่อยู่อะจ้ะ ยามย่าไปเที่ยวอย่างเงี้ย ถ้าเขาไปเที่ยวย่าก็ดูแลหมาไม่หมาแมวเพื่อนเขามีแมว ย่าก็คอยดูแลแมวให้เขา โอ้ยเนี่ยต้นเนี้ยหนาม เดินต้องระวังทางก็รกยังป่าดงดิบเลย <laughs> พูดไปนะ เนี่ย อันนี้ก็รอบบ้านนะจ๊ะ ห้องนอนเนี่ยจอยจะนอนไง ห้องนอนห้องนอนย่า แล้วก็จะมีห้องมีอีก2เตียงอยู่ข้างบน ชั้น2เสียงคนตัดหญ้ากัน เขาคุยกันสองคนแม่ลูกเขาคุยกันไว้เขาก็นิ่งก็นิ่งปล่อยเขาคุยกัน เราจะเดินดูของจอยอย่างเงี้ย นี่เขาก็มาทำเหมือนกันจ้ะเขาก็ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ให้หญ้ามันขึ้นมาไอ้นี่เขียวอะจ้ะ แล้วเขาก็จะไป ตัดอีกรอบอะไรประมาณนี้ของเขานั่นแหละ คุยกันร้องไห้ร้องไห้กัน อยู่ในนั้นอะ จอยไม่เอากล้องไปถ่ายย่านะเดี๋ยวแกพร้อมแกก็เดินมาเองอะจ้ะ ถ้าแกไม่พร้อมจอยก็ไม่ไปถ่ายแก ถ้าแกไม่พร้อมจอยไม่ไปถ่ายแกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าแก ไอ้นี่ แกไม่พร้อม ไม่พร้อมก็ไม่ถ่ายแกไง ถ่าย ให้เห็นรอบบ้าน ก็ในป่าแค่นั้นอะเพื่อนๆ เนาะเราจะมากล้องไปจี้แกไม่ได้หรอก อ๋ออันนั้นอีกตัวหนึ่งม้าโยกแกซื้อมา3ตัว แกซื้อมาม้านั่งมา3ตัวเนี่ย ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง นี่ก็สวนหย่อมเล็กๆของย่าจ้ะ ฝนก็เหมือนจะตกอ่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเพื่อนๆ เสียงอะไรก็ไม่รู้ ถึงใส่เสียงนกเขี่ยไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่อยู่เนี่ยเขี่ยยงเขี่ยหญ้า ก็แวะมาหาแก สักนิดสักหน่อยจ้ะนะ จอยรู้แล้วว่าเสียงอะไร เสียงนกจ้ะ นกเขาเขี่ยหากินหนอนอยู่ เนี่ยนกอยู่ในนั้น จะเข้าบ้านละ อากาศเย็นๆกลับมาหนาวอีกแล้วเพื่อนๆอังกฤษนี่เอาแน่นอนไม่ได้เลยนะ อากาศนี่ไม่ได้เรื่องกลับมาหนาวอีกอะ ย่าจ้ะสวัสดีค่ะ
Hi, Sawadika.
You got long hair, beautiful.
I got long hair now.
Yeah,
<laughs> Curly.
long hair ย่าจะปล่อยผมยาวจ้ะ Right before when I met you, yeah,
Yeah, it was like this, wasn't it?
first time. Yeah, no more long than that.
Yeah. Longer than this, yeah.
Yeah.
Next time it'll do it longer again.
Yeah.
It's raining now.
Start raining.
Yeah.
ย่าแกนี่จ้ะแกทำ garden is well done, mom.
Yeah.
Everything is look good.
Yeah, it's coming on. It'll be fine.
What's that one, mom?
I think it's lilac.
What light ล่ะ What light in back garden?
Like that one. Yeah, I think this is, I think it's white one.
Right เหรอ
Yeah. Grandad's Christmas tree.
กันได้ Christmas tree ด้วยเพื่อนๆ เอ้ ย
I maybe have to put in a different pot, but it's growing. It's okay.
You put shoe on before. I think you not put shoe on.
No, I put my shoes on.
I think you walk with your sock or something.
<laughs> No, no. I bet
What you doing tomorrow?
tomorrow,
Go walk with Pat or not?
maybe Claire might come and Sheila, maybe.
All right, that's good. It's good, isn't it?
She said she might come, but she'll let me know tonight.
Yeah.
So,
Yeah, I think even he say he want to come, he will come, mom.
yeah.
Care. Yeah. It's good because you quite busy. Got a lot of people coming. Auntie Manda,
Yeah, they came yesterday and you.
me, Care,
Yeah.
maybe Karen.
Karen sometime, but yeah.
Yeah.
I she'll be sad today because of the dog dying.
Pass, yeah.
Yeah, well, never mind.
Never mind.
<laughs> She'll get over it.
<laughs>
<laughs>
Never mind.
Yeah.
ยากอะเนาะทาทรงทาสีแกก็ค่อยทำไปจ้ะนะ It look good.
Andy just helped me with that. I've given it water.
ต้นไม้หญ้าเหี่ยวเพื่อนๆ จอยบอกว่า
Oh, I think I might have to do that.
นอน What is it?
The car the sign.
You need to paint.
I have to put something on, yeah, like the chair.
Polish. Yeah, they call
Polish,
yeah, on the wood, mom.
yeah,
What is it? Like protect water, everything.
yeah.
What they call?
That like varnish, like,
Oh, yeah, varnish, yeah.
yeah. I did the chairs. I maybe can do that. I'll do that maybe tomorrow.
Yeah, because it stop water and ice, everything, snow.
Yeah. I don't know whether to put these on that fence over there, but they're all right there.
No, that is nice in here.
They're all right there, aren't they? Yeah.
Yeah, like
This is growing now. This,
what's that one? What the chemical?
which one? Oh, just for getting rid of the bugs. It's not much good. It's
Not much good, not much.
now this is where we had the lupin,
Lupin.
and I put the seeds in.
I think they're coming up or not. That one.
Well, I don't know, maybe.
You just
I don't know. Yeah, look.
yeah. Yeah, it's it, mom.
I think it is, yeah.
Yeah,
Yeah.
Lupin.
Oh, you see my banana plant. I have to take the leaves off.
Yeah.
Why is it all like, it looked like it got disease?
Because you need to put in outside where the sunshine. The inside they not,
Yeah, whatever the sun's on it.
yeah, and give more water. You have to give a lot more water.
Yeah. Yeah.
Yeah, because it dry.
Yeah.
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 But no, I'm pleased with it.
Look nice. I like it. You can do barbecue.
<laughs> Yeah.
<laughs> บอกย่า
<laughs> Yeah.
บอกย่า you can do barbecue ด้วยเนาะ
Yeah, we'll have to do barbecue. Do something.
Yeah, bye, Mom.
Bye. See you soon.
Love,
See you next week.
see you, love you, bye bye bye
Yeah.
Bye bye, Joy.
bye bye.
Bye bye.
Are you driving, Joy?
Oh, yeah, <laughs> bye bye. I didn't want to go.
<laughs> Straight down there.
<laughs> Yeah.
<laughs> Sit down
Oh.
for cooking, Mom.
Black and white. They're not for cooking.
<laughs>
They're called zebra snails. You can get apple ones, but apple.
All right.
Young lad told me I was going to get two or three apple snails. Only that big, but
รายงานแม่ทุกอย่างเพื่อน เอ้ย
said they
ซื้ออะไรก็
<laughs> eat your plants as well as all algae.
All right.
So I thought, no.
Oh, no, you don't want your plants eating and your fish.
Huh?
Bye, Mom, love you, bye
<laughs> See ya. Ta-ra, man.
bye bye
See ya.
ตกยิ้มได้ละย่าให้ mini heart กันอย่างนี้ทุกครั้งเพื่อนๆให้ mini heart กันทุกครั้งมาถึง
You got everything.
เย่กลับบ้านแล้วเพื่อนๆยัง ไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊าย
You may, yeah.
บาย
Bye bye bye.